คลิปนี้ได้เบิ่งกันแท้ละตักดินนะ บ่ตกดอกพี่บัดนี่ ถอยไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคน สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบ ช่องออมสินออนทัวร์ มาทัวร์กับคุณปู่ ยังอยู่กับคุณปู่ ยังไม่ไปไหน เป็นไงคุณปู่ อาการเป็นแบบไหน เป็นแบบไหน เอาไป ไปปู่ไป ฟังพุ้นคือเป็นตาตก คือเข่งๆ เลยฟังพุ้น ยังอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้องนะ ข้างนั้นลูกพี่ ที่ได้ตักดินบ่ปู่มื้อนี้ ตัก สร้างหกล้อมารอสามคันแล้ว เราแต่งคู่แต่งค่ายแล้วกัน เราแต่งคัน ไม่นานหรอก รอไม่นาน เราเป็นงานขุดสระไปพร้อม ลอกนาไปพร้อม โอ้ ไงคือมาทางนี้เต็มๆ ใช่ปะ เต็มๆ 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 เลยฝุ่นนะ เอาไปเต็มๆ เลยฝุ่นนะ เอาเถอะลูกพี่ พี่ละอะไร ให้เราแต่งองค์ทรงเครื่องสาแล้วกัน อันนี้ว่ามันคลองใส่ไก่เดียวกัน เป็นสระเดียวกัน เพราะมันกว้าง 5 เมตรเด้ นี่กว้าง 5 เมตร ลึกประมาณ 3 เมตร บ่ถึง 3 เมตรก็ประมาณ 2 เมตร 50 เอาดีๆ นะพี่ อย่ามีโซ่ตกอีกเด้อ บ่ตกแค่บัดแล้วว่า ระวังดีอยู่ ไปละ ลีลาเลี้ยวของคุณปู่ มันยังอีก มันยังอีกปู่ คือยกล้อไว้ เวลาตักดินเนี่ยบ่ใช้เวลาบ่โดนเด้แต่ว่าใช้เวลาย่างน่ะโดนกว่าเวลาตักดินอีก เวลาเดินนี่คุณปู่จะเดินช้ามากจะเดินแบบ อืดอาด ต้องพยุงหน้าพยุงหลัง ค้ำหน้าค้ำหลังว่าไงพี่น้อย ผู้เฒ่าเนาะ เคยเห็นคนแก่ไหมคนแก่มันต้องมีไม้เท้าเด้ มีไม้เท้าค้ำเดินหน้าเดินหลังอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยแกแก่แล้วแกต้องพยุง จับข้างโน้นทีจับฝั่งนี้ทีแต่มัน ผู้มีลูกมีหลานก็สิให้ลูกหลานจูงเอานะแต่นี่แกไม่มีลูกหลานเนี่ยแกก็ เอามือพยุงแกตัวไปเองไม่ยังลูกพี่คือดังปึ้งดังปังเลยแท้ นี่ลักสนดลักแดนไปเรื่อยเด้ปักนี่ขวดขาวนี่ เอารถมาบ้านนี่ เอาได้ไป ได้เรียมไป ปาโนดแล้วยืนเร่งให้ปาโนดแล้วยืนเร่งอยู่เอาไหนมา เนี่ยแล้วสิพยุงหน้าพยุงหลังสิล่ะคุณปู่ สิให้ย่างกึบกึบกับกับแบบคล่องแคล่วคือวัยรุ่นว่าแม่นล่ะว่าสันติว่าคุณปู่บ่เนาะนี่ คือท่าประจำของคุณปู่แกนะ มาพร้อมกัน4 คัน เอามานี่ เอาเลย รถมาปาโนดโคตรแรง ถ้าสิไปยืนทางนี้สิบ่มีฝุ่นพี่น้องเลย ฝุ่นลูกนี้มาแล้วต้องหลบก่อน มาข่อยเต็มๆแล้วข่อยนั่งนี่มาเต็มๆเลย นะบ่มีฝุ่นนะลูกพี่บัดนี้สบายเนี่ย ดินเปียกๆมันจะไม่มีฝุ่นเลยคันแบบนี้สามตักบุ้มๆนี่ไปได้เลยได้นี่ คันแรกปาโนดโคตรแรง สอสุนิตคือกลับไก่เด้สอสุนิตคือไปม้วนรถอยู่ไก่แท้ ตักที่สี่ สี่ตักอุ้มๆ ไปเลย โอ้ หลบฝุ่นก่อน ตายแน่ข่อยแนวนี้ ตาย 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 ตายเพราะอะไร ไปฝุ่น ไป ปาโนดไป เออ ตัวย่านโซ่ตกเด้ แนมกันหลุดว่า คอได้หลุดแล้วว่ะ คันใดสิเข้ามา เข้ามา ยังอีก ตกแค่เลียติ โอ้ ตกแค่เลียติปู่ ขึ้นแล้วละมา อันที่สองจัดไป อันนี้มาร่วมงานใหม่เลย รถกระบอกคือดอกซื้อจำบ่ได้คันนี้ ไปใส่อีกลูกพี่ คือได้โป๊เดียว คือแล่นหนี เขาเหลี่ยมไม่ติ ต้องใส่เข้าไม่ตรง ต้องถอยเขาเหลี่ยมไม่แล้วว่ะ อันนี้ก็มือแมคโครเหมือนกันเด้ ขับหกล้อนะ อามน้อย 100 โลบ่มาเด้ อามน้อย 100 โลไม่มาเนอะ รถลูกพี่จอดอยู่พุ่น มีแค่ใส่สี่ตักเต็มๆ บ่มี ปกติตะกี้สิเป็นห้าตัก ห้าตักเคิ่ง อันนี้ใส่สี่ตักกว่า สี่ตัก 200 ก็พอแฮงนะพี่น้องเอ้ย ได้ที่แล้วคุณปู่ บัดข้อยก็ได้ที่คือกัน เซาไงแล้ว ระดับ เอาระดับใดลูกพี่ สงสัยสิบ่เอาระดับน้ำนะ แม่นบ่ ถ้าน้ำนี่จะลึกเกินไปเด้ บ่ซ้ำน้ำดอกแล้วว่า อันดินชุ่มๆ เนี่ยนี่บ่ หาสี่ตักนี่รู้เรื่องแล้ว ไป ไปพี่ไป เอาไปท่าได้ลูกพี่ เดี๋ยวพี่อ้วยไปท่าเลย ไว้ตั้งลำตรงๆ ก็แล้วว่า มา นั่งอยู่ฮ่มกันในเฮาบัดนี้ พี่เราตั้งท่าได้แล้ว นั่ง บอกลูกพี่ไปเอาเจ้ามาร์คไฟซุปเปอร์อยู่ สวยอยู่คันนั้น เดี๋ยวถ้าลูกพี่แล้วว่าสิวางใน รอเขาขายก่อนบ่ สวย เห็นคันหนึ่งสวยเลย มาร์คไฟซุปเปอร์ แต่ว่าก็ว่ารถคันนี้ของเราก็ใช้ดีเด้ ดีอยู่ดอก บ่พื้นดีนั่น บ่ดีแน่แต่ช่วงล่างนั่นล่ะ เอาไปใช้ก็ได้ แนวอื่นบ่ได้ติของเราดอก แต่คันขายสิจักบาทคันนี้พี่น้องว่า เอา คอมเมนต์กันมาหน่อย จะได้ สิจักบาทคันมันขายคันนี้ ควันเริ่มมาแล้วเด้อพี่ ควันเริ่มมาแล้ว เซาไงเนี่ยแล้ว พุ่น สอสุนิทหากินอ้อยเซ้ยพุ่น พี่ตักอะ สามเลยพี่ พอไปลูกพี่ พอแล้ว พอแล้ว ไป ไป ให้อาจารย์ไก่ไป ตักดินใส่รถเป็นหมดทุกคนเลยพี่น้อง อาจารย์ไก่ก็เป็น มาอาจารย์แม็กมา นะ มา มา คันไหนจะมา มา ถอยมา หากินอ้อยเสยอยู่บ่ ฮะ คนขับรถหากินของหวานนี่ติ ขาดหวานติ สอสุนิตขาดหวานติ สอสุนิต คันสุดท้ายเด้อ เคส 115 ไม่ใช่จะระดับนี่แหละว่าเนาะ แม่นปะ ประมาณ 2 เมตร 2 เมตรหรือ 3 เมตร ประมาณนี้แหละ 3 เมตร ลึก 3 เมตร กว้าง 5 เมตร อ้อมเลยเด้อ เขตเทิง อ้อมเทิง ทางนี้กว้างประมาณ 2 เมตร 2 เมตรหรือ 3 เมตรนี่แหละ กว้างฝั่งนี้ แต่ว่าฝั่งนี้เอา 5 เมตร บุ่มอาจารย์แม็กเอ้ย อีกตักหนึ่ง อีกตักหนึ่ง ยิงขิ้งดูแท้ขนาดนั้น นี่ โอ้ย ฝุ่น ฝุ่นจัดพี่น้องเอ้ย ของเราเปียกยังฝุ่นอยู่ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ กับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ พ่ออาจารย์แม็กก็ได้ ต้องหามุมยืนไหมนะ คนไง อาจจะมามอได้ไหมลูกพี่ โซ่แฮงบ่ดีจะมามอเลย เจอกันใหม่นะพี่น้องนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ